ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการนาคาทอล์คครับเรื่องราวความเชื่อปาฏิหาริย์ตำนานประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวเก่าแก่นะครับหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพิภพบาดาลโดยเฉพาะเรื่องพญานาควันนี้
ค่ะ
มาฝากท่านผู้ชมในรายการนาคาทอล์คครับผมหนึ่งนาคาแล้วก็พิธีกรร่วมครับ
ค่ะ อาจารย์เจแสนมนต์ตราจิตสื่อญาณนะคะ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนี่ไปรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งเรื่องของพระปฏิมากรและก็มีความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อของเรื่องพญานาคโดย
ค่ะ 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 คุณผู้ชมเคยไปที่จังหวัดอำนาจเจริญไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราได้ไปเนี่ย สามารถสังเกตป้ายลายทางได้ว่าจะมีวัดป้ายลืออำนาจ หรือว่ามีป้ายของพระพุทธรูปที่ชื่อว่าพระเจ้าฤทธิ์ลือชัยน่ะเห็นอยู่ตลอดทางก็ว่าได้
อืม ครับ
ซึ่งเชื่อกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญ ทำไมพระพุทธรูปองค์นี้ถึงศักดิ์สิทธิ์แล้วทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าท่านเนี่ยสามารถไปขอพรแล้วสำเร็จค่ะ
พระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่ลือชัยนี่จริงๆชื่อนี้ก็ขนานนามนะท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ลือชัยนะครับหมายถึงว่าการมีชัยชนะเหนือทั้งปวงแต่มันมีตำนานครับอาจารย์เจตำนานนี่ต้องเล่าแบบอย่างนี้ว่า พระอาจารย์นะพระอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมว่าสถานที่แห่งนี้นี่ คือเดิมทีนี่เขาเรียกว่าเป็นจังหวัดที่รวมกันจังหวัดอุบลเจ้าเมืองคำผงเป็นคนก่อตั้ง
อืม ค่ะ
จังหวัดอำนาจเจริญเป็นเหมือนเมืองหน้าด่านสมัยก่อนมีการรบสู้รบกันระหว่างเขาเรียกว่าเมืองล้านช้างล้านนาล้านช้างนะครับสปปลาวนะครับแล้วเมือง
อืม ค่ะ อืม
จุดนั้นที่สถานที่ตั้งของวัดพระเจ้าใหญ่ฤาชัยหรือวัดอำนาจนี่เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านว่ามีพระปฏิมากรเก่าแก่
อืม อืม
โดยสมัยก่อนยังไม่มีชื่อโดยเขาบอกว่ามีพระเจ้าเสือนี่เป็นเป็นผู้นำในการรบหรือตั้งด่านเป็นด่านแรก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเหล่าทหารนี่ไปขอพรไปขอพรว่าให้การออกไปรบนี่ชนะนะปรากฏว่าชนะครับเหมือนเป็นกลุ่มคนเล็กๆแต่สามารถรบชนะได้ก็เลยล่ำลือว่าพระองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์เลื่องลือมากจนได้สถาปนาหรือขนานนามให้ว่าเป็นพระเจ้าใหญ่ลือชัยที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในสมัยอดีตอาจารย์เจ
ค่ะ จริงๆอีกชื่อหนึ่งก็คือพระเจ้าฤทธิ์ลือชัยเนี่ยซึ่งเชื่อกันว่าท่านใดก็ตามนะคะ
อืม
ที่ไปขอพรในเรื่องของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ทุกคนต่างได้พรดังปรารถนา
อืม
แต่ที่สำคัญนะคะ ที่ อยากให้ขอพรต่อพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือให้ขอในเรื่องของชนะสิบทิศคือจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้เป็นปาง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 มารวิชัยด้วยอ่า
ใช่ค่ะ ถือว่าปางมารวิชัยเนี่ยจริงๆถามว่าสันนิษฐานในการสร้างเนี่ยไม่สามารถบ่งชัดได้ แต่ว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศประมาณ
อ่า
สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย
อืม
แต่ทำไมอาจารย์ถึงแนะนำว่าให้ขอพรในเรื่องของชนะสิบทิศหรือว่าชนะทุกสิ่งอย่าง เพราะว่าคนเราค่ะตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เรายังคงต้องต่อสู้กับชีวิตตัวเองก็คือในการประกอบสัมมาอาชีพหน้าที่การงานบางท่านก็ทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งบางท่านก็อาจจะมีกรรมเรื่องของบริวารหรืออะไรก็ตาม ฉะนั้นถ้าไปที่นี่ค่ะพรข้อแรกที่อยากจะให้ขอก็คือในเรื่องของชนะสิบทิศค่ะ
ย้อนกลับมาในปัจจุบันหน่อยนะครับวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยก็ปัจจุบันนี้เข้าไปสวยนะอาจารย์เจคืออุโบสถที่ล้อมรอบพระเจ้าใหญ่ลือชัยตอนนี้เป็นพญานาคล้อมรอบเลยมีพญานาคที่ปั้นไว้ทุกมุมเลยแล้วก็เหมือนเป็นจุดที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะครับซึ่งในชาวบ้านนี้เขาบอกว่าปัจจุบันนี้เข้าไปแล้วเป็นอุโบสถที่สวยสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรได้สะดวกมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆอย่างเขาเรียกเหมือนชาวอีสานใต้ก็ว่าได้นะคะจริงๆเคล็ดลับอย่างหนึ่งสมมุติว่าจะนำเครื่องสักการะบูชาไปอย่างสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบันเขาจะใช้เป็นเหมือนกลวยดอกไม้ขาวค่ะแล้วก็ใส่ธูปเทียนไปในนั้นแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์พระพุทธรูป
อืม อืมเขาเรียกขันธ์ห้าเนาะไหว้ไหว้พระขันธ์ห้าคือไหว้พระ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับที่วัดลือชัยที่นี่เนี่ยมีตำนานเรื่องเล่าอย่างอื่นอีกไหมคะ
นอกจากตำนานความเชื่อเรื่องพระที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วที่นี่
อืม ค่ะ
ยังเชื่อนะท่านผู้ชมว่าเป็นเมืองบางบทหรือเมืองลับแล
อ๋อ
แต่มีตำนานเก่าดั้งเดิมเขาบอกว่าอาจารย์เจที่นี่นี่ เคยมีสิ่งที่มองไม่เห็นโดยชาวบ้านเขาเชื่อว่า เป็นชาวบางบทหรือบางคนก็เรียกว่าเป็นวิญญาณนี่
ขนลุกนะคะ
ไปจ้างอาจารย์เจหมอลำเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งไปจ้างหมอลำนี่คือ มาจัดแสดงที่ภายในวัดหรือบริเวณในหมู่บ้าน
อืมค่ะ
แต่วันที่คณะหมอลำเดินทางมาอาจารย์เจ
อืม
ชาวบ้านนี่บอกว่าเฮ้ยไม่มีใครไปจ้างนะเพราะว่า
ค่ะ ไม่ได้มีงานเทศกาล
ทางเออทางบ้านไม่มีงานเทศกาลเดี๋ยวปรากฏอย่างนี้ครับ หมอลำนี่เอาใบอ่ะเขาเรียกว่าสัญญาให้ดูว่าชื่อนี้นามนี้มันไปตรงกับชื่อคนที่ตายไปแล้วอาจารย์เจขนลุกมาก
โอ้ ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าด้วยชาวบ้านนี่ก็ไม่ได้มีปัจจัยเยอะก็เลยรวบรวมปัจจัยกันเล็กน้อยแล้วก็ให้หมอลำอ่ะทำการแสดง
ค่ะ อืม อ๋อ
ใน วัดแห่งนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่เลื่องลือว่าตั้งแต่นั้นมาอาจารย์เจใครที่ไปขอพรไปบนบานศาลกล่าวที่อาจารย์เจบอกว่านำขันห้าไปบนบาน
อืม
สมัยก่อนเลยนะท่านผู้ชมใครได้พรนี่เขาก็จะจ้างหมอลำนี่ไปลำถวาย
อืม อืม อืม
บริเวณวัดแห่งนั้นเพราะเชื่อกันว่าในวัดแห่งนี้มันมีภูมิที่เป็นทั้งเมืองเมืองบท ลับแลหรือวิญญาณที่เขาต้องการ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าคือเอ่อพระเจ้าใหญ่หรือพระฤทธิ์ฤาชัยนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนี่คือตำนานเรื่องราวเขาเรียกว่าถ้าเราย้อนกลับไปที่ตำนานของคำชะโนดก็คือผีจ้างหนัง
อืม อืม
แต่อันนี้คือผีจ้างหมอลำนะ
ค่ะ ถ้าถามว่าสำหรับอาจารย์นะคะเรื่องของผีจ้างหมอลำเนี่ยได้ยินที่นี่เป็นที่แรกนะซึ่งถือว่าปัจจุบันก็เป็นเหมือนประเพณีที่สืบทอดกันมาก็คือในทุกๆปีเนี่ยจะมีการจ้างหมอลำนะคะก็เหมือนให้กับผีหรือว่าให้กับบรรพบุรุษให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดูกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืมท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงเขาเรียกว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหรือพระฤทธิ์ลือชัยหรือพระเจ้าใหญ่ลือชัยแล้ว
ค่ะ
แน่นอนว่าหลายๆคนนี้คงอยากไปกราบแหละไม่ว่าอาจารย์เจจะแนะนำวิธีเคล็ดลับขอพรไปแล้วก็ตามแต่ยังเชื่อว่าการไปสถานที่อย่างนี้สมควรไปกราบพระก่อน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สถานที่อย่างนี้พอไปกราบแล้วจะเห็นสิ่งหนึ่งที่ทางขึ้นก็จะเป็นเหมือนพญานาคนี่เหมือนไปขอบวชไม่ว่าจะเป็นอยู่หน้าอุโบสถแล้วก็รอบๆเลยอุโบสถ
ใช่ค่ะ อืม
และที่สำคัญเขาบอกว่าด้านในฝาผนังที่เขียนไว้ประติมากรรมก็เป็นพญานาค
ค่ะ
ซึ่งวัดแห่งนี้ครับมีความเชื่อมโยงตำนานความเชื่อที่เกี่ยวกับพญานาคอาจารย์เจ
ค่ะ
โดยสถานที่แห่งนี้มีถ้ำถ้ำหนึ่งชื่อถ้ำว่าอะไรนะอาจารย์เจ
อืม ที่นี่นะคะมีถ้ำที่ชื่อว่าถ้ำสิรินาคานะคำว่าสิริก็คือความเป็นสิริมงคลแต่คำว่านาคาแน่นอนค่ะหมายถึงพญานาคราช ที่นี่นะคะก็มีถ้ำนะคะที่ชื่อว่าถ้ำสิรินาคาคำว่าสิริก็คือความเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งคำว่าสิริเนี่ยหมายถึงความเป็นสิริมงคลส่วนคำว่านาคาแน่นอนค่ะหมายถึงพญานาคราชนะคะฉะนั้นถ้ำพญานาคราชแห่งนี้เนี่ยคุณหนึ่งทราบประวัติความเป็นมาไหมคะ
แน่นอนครับอาจารย์เจผมต้องเล่าตำนานให้ ในท่านผู้ชมในนาคาทอล์คให้ฟัง
ค่ะ
ตำนานที่นี่พระอาจารย์เขาเรียกว่าสิริสารวัตร
อืม
ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญครับก็คือเจ้าวาดวัดเรืออำนาจนี่แหละ
อืม
อาจารย์เจท่านเนี่ยเล่าไว้ว่าแบบนี้อาจารย์เจนานมาแล้วนะ
ค่ะ อืม
ก่อนที่ท่านจะทำถ้ำสิรินาคาท่านบอกว่าเดิมทีจุดที่จุดนี้ท่านอยากทำเป็นกุฏิ
ค่ะ อืม
โดยจะทำเป็นที่พักสงฆ์แต่ท่านเล็งเห็นว่าถ้าทำกุฏิทำสวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนก็ไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลยไปนั่งภาวนาก่อน
อืม
นั่งภาวนาไปแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้จำพรรษาในช่วงเวลากลางคืน
ค่ะ
ท่านก็นิมิตฝัน
อืม
ฝันเห็นเป็นเหมือนชายชุดขาวอาจารย์เจแต่ไม่ได้โกนผมนะเป็นชายที่ผมยาวมีอายุหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็มานิมนต์ท่านบอกว่าพระคุณเจ้านิมนต์พระคุณเจ้านี่ ลงไปเมืองล่างเขาบอกคำว่าเมืองล่างพระอาจารย์ก็ฉงนใจว่าแน่นอนไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่อ่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าคนทันหรือเทวดาแต่คงเป็นพญานาคท่านก็เลยบอกว่าแล้วจะลงไปยังไงเรา
อืม อืม
ชายหนุ่มชุดขาวก็เลยต้องบอกว่าพระอาจารย์แค่โน้มจิตเดี๋ยวเขาจะพาพระอาจารย์เลยตั้งจิตในในฝันนั้นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
ก็เขาก็พาลงไปข้างล่างพระอาจารย์บอกว่าโอ้ข้างล่างนี่เป็นเหมือนโขดหินสวยมากเป็นเหมือนโถถ้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประดับไปด้วยเขาเรียกว่าเพชรนิลจินดามีแก้วแหวนเงินทองนะครับแล้วก็โขดหินพระอาจารย์จับดูเป็นเหมือนคริสตัล
อืม
แล้วที่สำคัญพระอาจารย์ยังเล่านะครับพระอาจารย์บันทึกไว้ว่าในเมืองนี้มันไม่มีไฟฟ้าอาจารย์เจแต่แสงสว่างมันออกมาจากกายของผู้ชายผู้หญิงที่เป็นคนเมืองล่าง
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
คือออกมาจากเครื่องประดับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ถามพระอาจารย์เขาพาเดินชมรอบเลยถามพระอาจารย์ว่า พระคุณเจ้าอ่าพระคุณเจ้าจำได้หรือยังพระอาจารย์ก็เลยว่าจำอะไรได้สถานที่แห่งนี้เมืองบาดาลพระพระคุณเจ้าจำ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าอ๋อจำได้แล้ว
ค่ะ
งั้นจะพาพระคุณเจ้านี่ขึ้นไปข้างบนนะพระอาจารย์เลยตื่นจากฝันพระอาจารย์เลยพิจารณาดูอาจารย์เจว่าเฮ้ยแน่นอนว่า
อืม ค่ะ
พระอาจารย์ตอนแรกจะสร้างกุฏิ
ค่ะ
สิ่งที่เขามาบอกและให้จำนี่เขาน่าจะอยากให้เราเนี่ยสร้างเป็น
แบบนั้นอืม
ถ้ำแล้วก็ชื่อว่าถ้ำสิริพระอาจารย์นี่ไปดูงานหลายที่แล้วก็สรุปแล้วท่านนี่บอกว่าไม่ถูกใจเลย
ค่ะ อืม
ก็เลยทำเองร่วมกับช่างพัฒนาในการสร้างถ้ำให้
ค่ะ อืม
วิจิตรงดงามลงมือทำเองเลยร่วมกับช่างจนเกิดมาเป็นถ้ำสีนาคา
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วอยากถามอาจารย์เจว่าพญานาคหรือผู้ชายชุดขาวคนนั้นถ้าอาจารย์เจมองหรือตำนานที่เล่ากันคือปู่พญานาคชื่อว่าอะไรครับ
ที่นี่นะคะ จริงๆมีญาณบารมีขององค์พ่อปู่ผู้ชงนาคราชนะ ซึ่งไปตรงกับที่พระอาจารย์เนี่ยได้นิมิตฝัน
อืม ครับ
องค์ปู่ผู้ชงนาคราชท่านจะเป็นพญานาคราชที่บำเพ็ญตบะนะคะมาหลายพันปีมากๆจนกระทั่งเป็นฤาษีนะคะซึ่งลักษณะส่วนใหญ่ที่ลูกหลานสายยานพญานาคราชหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าเกจิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เห็นกายสังขารปู่ผู้ชงนาคราชในร่างของกายเทวะหรือกายมนุษย์เนี่ยมักจะเป็นคนแก่ผมขาวชุดขาวหนวดขาวซึ่งก็เป็นเหมือนคนแก่ผมยาวนะคะ
อืม ครับอาจารย์
ถ้าลักษณะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนตาบะขาวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งปู่ผู้ชงนาคราชเนี่ยท่านจะเป็นพญานาคราชที่บำเพ็ญแล้วก็ถือว่าเป็นพญานาคราชที่เคร่งครัดมากๆ
อืม
ถือว่าถ้าเป็นในบรรดาสายยานพญานาคราชเนี่ยปู่ผู้ชงนาคราชก็เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของนาคทั้งปวงก็ว่าได้
ครับแล้วในมุมมองของอาจารย์เจผู้ชงนาคราชอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยคนเดินทางไปถ้ำสิรินาคาไปขอพรนี่
อืม ค่ะ อืม
ปู่ผู้ชงนี่ชอบให้พรเรื่องอะไรอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ จริงๆแน่นอนค่ะคำว่าถ้ำสิรินาคาเนี่ยสิ่งแรกสำหรับการขอพรต่อปู่ผู้ชงณสถานที่แห่งนี้เนี่ยซึ่งแต่ละที่ก็มีญาณบารมีปู่ผู้ชง เช่นสมมุติมีสิบที่เนี่ยญาณบารมีท่านสถิตไม่เหมือนกัน แต่ที่นี่สิ่งแรกที่อยากให้ขอก็คือขอในเรื่องของความเป็นสิริมงคล
อืม
สองก็คือใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเคยเป็นลูกเป็นหลานพญานาคราชมาก่อนแน่นอนท่านจะมีทรัพย์เก่าสมบัติเก่าไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ในเรื่องของความรู้เช่นคุณเคยปฏิบัติบำเพ็ญมาหรือเคยมีทรัพย์ที่เป็นอริยทรัพย์เป็นโภคทรัพย์ให้อธิษฐานขอเบิกทรัพย์เก่านั้นให้เปลี่ยนแร่แปรธาตุมาเป็นทรัพย์ในเมืองมนุษย์ให้กับเราค่ะ
อืม อืมและถ้าเราเดินทางเข้าไปถ้ำสิรินาคานี่มีจุดไหนที่อาจารย์เจคิดว่าเราควรไปขอพรไปนั่งสมาธิอะไรอะไรอาจารย์เจมีเคล็ดลับไหม
อืม อืม ค่ะ ใช่จริงๆนอกจากการเข้าไปขอพรจุดแรกนะคะที่เป็นเหมือน องค์ปู่ภุชงค์นาคราชให้หันมามองทางซ้ายมือนิดนึงนะคะจะมีรูปองค์พระพุทธปฏิมากรเนี่ยให้เรากราบพระก่อนแล้วก็ขอพรปู่ภุชงค์ต่อมาเนี่ยแนะนำนะคะให้เดินเข้าไปที่ห้องโถงห้องกลางเพราะที่นี่เนี่ยจะมียานบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่และเหมาะอย่างยิ่งในการสมาธิกรรมฐาน
อืม
ซึ่งแม้กระทั่งพระอาจารย์เองก็ใช้จุดนี้ในการสมาธิเช่นกันค่ะ
อืมแน่นอนท่านผู้ชมครับถ้ำสิรินาคานี่เวลาเราไปอาจารย์เจก็จะเดี๋ยวนี้สวยนะ
อืม
มีลูกแก้วพญานาคซึ่งมันมีความเชื่อนะท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็ถ้าใครอยากเห็นอยากรู้ประวัติลึกๆก็ไปติดตามรายการคนหัวหน้าตามรอยพญานาคในอีก
อืม
user หนึ่งดูเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็ไปกดติดตามให้ด้วยเป็นรายการของเราสองคนนี่แหละที่เราได้ไปสัมผัสจริงๆและไปเล่าตำนานไว้ที่นั่นแต่ที่สำคัญอาจารย์เจคนเข้าไปนี่ปัจจุบันเลยนี่เขาบอกว่าเป็นถ้ำที่สวยมากมีลูกแก้วพญานาค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหลายๆจุดให้เราได้เขาเรียกว่าสายมูเนาะสายพญานาคแต่เขาบอกว่ามันยังมีพระอาจารย์ได้ได้เล่าไว้ด้วยว่าพระอาจารย์นี่คือเน้นทำวัดนี่ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงให้คนได้เข้ามาน้อมจิตน้อมใจในการปฏิบัติบูชาแต่ยังมีอีกหนึ่งตำนานนะอาจารย์เจที่บอกว่า
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เมื่อครั้งที่จำเรื่องที่เล่าไปก่อนหน้านี้ได้ไหมว่าตำนานผีจ้างหมอลำ
อ่าค่ะ
พระอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้ยังทำเป็นกิจลักษณะนะก่อนที่วัดแห่งนี้อ่ะพระอาจารย์หรือคณะสงฆ์จะ
อืม
ไปฉันข้าวเช้านี่เขาจะมีการตักบาตรให้คนเมืองบางบทที่ถ้ำแห่งนี้ทุกวันเลยก็คือก่อนฉันนี่จะมีพระนี่จะให้ชาวบ้านแต่งชุดเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่อธิษฐานถึงคนเมืองบางบทเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าตรงจุดนั้นมันมีทั้งเมืองบางบทวิญญาณลับแลเหล่าพญานาคถ้าพระอาจารย์ก็จะ
ลับแลใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้คนตักบาตรก่อนที่จะไปฉันด้วยอืม
อืมจริงๆเอ่อแม้เราจะอัดกันในสตูดิโอแห่งนี้นะคะแต่ว่าที่เล่าไปเนี่ยเรื่องราวต่างๆจะบอกว่าขนลุกอยู่ตลอดเวลา
อืม
ฉะนั้นเหมือนที่พระอาจารย์เอ่อเขาเรียกว่าได้ไปตักบาตรเช้าเนี่ยอยู่ริมน้ำเนี่ยแถวนั้นก็จะมีเป็นเหมือนแม่น้ำเก่าแม่น้ำดั้งเดิมนะคะแล้วก็จุดนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่พระอาจารย์เนี่ยนิมิตฝันว่าได้ลงไปเมืองล่าง
อืม
ซึ่งการที่พระอาจารย์ตักบาตรเนี่ยจะถึงได้หลายภพหลายภูมินะคะอย่างภพภูมิที่เขามาขอเรื่องจ้างหมอลำเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะเข้าใจง่ายเป็นเหมือนวิญญาณนะคะพ่อแม่บรรพบุรุษหรือว่าผีสางที่เขายังไม่ได้ไปเกิดแต่บางครั้งเนี่ยการส่งบุญอย่างเดียวท่านอาจก็อยากจะได้เหมือนลาภสักการะอยากจะชมความบันเทิงส่วนบาตรที่ตักอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกิจที่สองที่พระอาจารย์อยากตักก็คือให้กับเหล่าพญานาคราชท่านได้รับเหมือนอาหารทิพย์นอกจากได้ฟังเสียงสวดมนต์ที่พระอาจารย์เนี่ยเปิดไว้ตลอดเวลา
อืม อืม
อ่า
และนี่แหละครับคือนาคาทอล์กที่พวกเราได้นำเรื่องวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะ
ค่ะ
มาฝากท่านผู้ชมใน อี พี แรกแต่วันนี้เดี๋ยวผมต้องให้เขาคิดนิดหนึ่งวันนี้ที่เราได้นั่งคุยกันได้รู้ทั้งตำนานนะอาจารย์เจความเชื่อเก่าแก่แล้วก็ได้รู้คติในการสร้างของที่นี่ว่าพระอาจารย์มีแรงปฏิบัติยังไงโดยพวกเราเนี่ยไปสถานที่จริงมาผมได้อย่างหนึ่งเลยครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงอาจารย์เจโดยเฉพาะภูมิที่เป็นพญานาคพระอาจารย์นี่ท่านบอกว่ามนุษย์คนไหนก็ตามนะครับที่มีการเพียรปฏิบัติโดยเฉพาะการภาวนานี่จะสามารถสื่อสารหรือเชื่อมโยงกับภพภูมิที่เป็นไม่ใช่มนุษย์ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววัดแห่งนี้ก็แสดงให้เห็นพระอาจารย์บอกว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาทางแบบญาณท่านแต่มาในนิมิตฝันก็เป็นหนึ่งในลูกหลานพญานาคที่ชอบฝันเห็นพญานาค
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันได้คติอย่างหนึ่งว่าเมื่อเกิดความเชื่อ
อืม
การปฏิบัติแล้วมันก็เกิดการเชื่อมโยงแล้วมันก็เกิดการสร้างขึ้นเป็นรูปธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เอื้อประโยชน์ให้ประชาชนที่ได้เข้ามาทั้งพักผ่อนหย่อนใจมาปฏิบัติธรรม
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะสายพญานาคก็จะได้มามูกันด้วยความเชื่อ
อืม
และที่สำคัญวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยนี่เปิดตอนกลางคืนด้วยอาจารย์เจเปิดไฟสวยมากอาจารย์เจให้ข้อคิดหน่อยในท้ายนี้
ใช่ค่ะ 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 จริงๆก็เหมือนที่คุณหนึ่งนาคาแนะนำนะคะว่า เอ่อ การที่เหมือนเราไม่ว่าจะมีทรัพย์เก่าสมบัติเก่าเนี่ยในภพในชาติติดตัวติดตามมาจนถึงภพชาติปัจจุบันมากน้อยเพียงใดเนี่ย การไปสถานที่ที่หนึ่งเนี่ย การไปสักการะไปขอพรไม่ว่าจะเป็นต่อพระพุทธรูปต่อองค์พญานาคราชส่วนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกำลังใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมนุษย์ต้องพยายามเขาเรียกว่าให้มีบุญมีทานศีลเมตตาบารมีมีความเพียรที่เป็นของตนเองก่อนให้หมั่นสร้างบุญที่เป็นของตนเองก่อน ถ้าเมื่อไหร่บุญถึงพร้อมอะค่ะเราไปขอที่ไหนที่ที่นั่นก็สำเร็จแน่นอนค่ะ
แล้วที่สำคัญวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆนะครับอย่าลืมเลยต
อื้ม
องกด subscribe กดติดตามอยากให้พวกเราทอล์กเรื่องไหนหรือคุยกันถึงตำนานความเชื่อหรือเรื่องราวเก่าแก่นี่ก็ต้องกดติดตามไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์เจส่งท้ายหน่อย
แล้วก็ท่านใดที่อยากทราบตำนานหรือว่าเรื่องราวที่ไหนก็เหมือนที่คุณหนึ่งบอกนะคะ inbox มาแนะนำหรือว่ามาแจ้งเรื่องที่อยากรู้อยากทราบได้นะคะ เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะพยายามนำมาถ่ายทอดให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสืบสานเรื่องราวตำนานความเชื่อแล้วก็ประเพณีเก่าดั้งเดิมนะ ให้ลูกหลานเนี่ยในยุคต่อไปเนี่ยได้รู้ได้ทราบนะมันจะได้ไม่หายไปจากชีวิตของเรา
ครับและนี่แหละครับคือนาคาทอล์กตำนานไม่มีที่สิ้นสุดครับสวัสดีครับ